ได้เป็นสีที่ชอบทุกที่ ทุกที ได้สีที่ชอบมา สตาร์ทได้แล้ว สีน้ำเงินสตาร์ทได้แล้ว ไม่ใช่เรา มัน มันชี้ไปที่เราอะ จะกดอย่างนี้ โอเค เริ่มแล้ว กว่าจะเริ่มมีหัวห้องเนี่ย มีสามคนเลยเหรอ อุ้ย แล้วเราจะเล่นยังไง หนึ่งคนก็ยังแพ้ ทำไงอะเนี่ย ไปดู ไปดูกล้อง โอ้โห มันเนียนหมดเลย เอ้า ตายแล้ว ตายแล้ว สีน้ำตาลแน่นอน สีน้ำตาลแน่นอน เอามา self report โอ้เราเห็นเต็มตาในกล้องเลยเนี่ย พร้อมแล้วก็ใครอีก มีใครอีก โนวอหนึ่งหนึ่งเก้า หรือว่าไอ้เขียว เขียวนี่ โดนโหวตไป ไปเลย ไปแล้ว อ้าว ใครออกเกม เหลือ impostor แค่คนเดียว เฮ้ย ดูเหมือนมันตามเรามานะ อ้าว เอา เรียกว่าจะมาฆ่าเรา เราดูกล้องก่อน อยู่กันเป็นกลุ่มเอาไว้ นะก็สีม่วงน่าสงสัยสุดเลยนะ แยกกลุ่มแล้วเราถือไม่ก็สีแดง ไปแล้ว แยกย้ายกันไป เราไปฝั่งนี้ โอ้ยผมก็ทำไม่เป็นแล้วด้วย ยืนเท่อะไรอยู่ ทำสิ ไปทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เราทำไม่เป็น อะ เร็ว report แน่นอนออกก่อน สีดำอีกแล้ว โอ้โห ชอบ เราชอบสีดำ โห เราชอบสีดำเหลือเกิน ไอหัวห้องเป็นไรเนี่ย ไม่ยอมเริ่ม อีกแล้วเหรอ ตายแล้วออกเกมออกเกมกลัวโดนฆ่าอีกเมื่อกี้ อาจจะขี้เกียจไปหน่อย แต่ชอบฆ่าอยู่นะ ผม ผมออกจะขี้เกียจสืบอะ ขี้เกียจมากๆเลยช่วงนี้ ขี้เกียจจะทำคลิปนี่แหละ แต่ว่ากลัวน้องๆจะเลิกติดตาม ก็เลยมาก่อน ว่าเลิกติดตามผมอะขี้เกียจทำคลิปมาก เพราะฉะนั้นผมขอเว้นไว้สอง สองเดือนก็แล้วกัน อ่ะ เอาออกเกมเหมือนกับเขาก็ได้ เล่นอื่น อาจจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะ ลองดู อ่ะ ลองเป็นอะไรดี เอ็นมุก็แล้วกัน โอเค เมื่อวานตั้งชื่อมูซันไปแล้ว ก็คือแบบว่าขี้เกียจทำมาก เล่นโหมดฟรีเพลย์ไปก่อน นี่แน่ เล่นไง เห็นไหม ลงท่อ มี sabotage ให้ด้วยนะ เรา self report ก็ได้ถ้าไม่มีใคร report อะ มีคนสงสัยสีเขียว มีหนึ่งคนก็คือเราไงเราไม่โหวตตัวเอง ไอ้คนอื่นอยู่ไหน เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปนี่ นี่ผมเอาอาคาสะนะ อาคาสะนะครับ ตั้งชื่ออสูรสิบสองอสูรจันทรา สมุทรก็มี ฆ่าไปเรื่อยๆ ฆ่าไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละ ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งห้า ในเกมนี้ รู้สึกว่าโหมดฟรีเพลย์สนุกกว่า มาเราไปฆ่า ฆ่าคนไหนต่อ อ้าวเราฆ่าผิดนี่ งั้นเราขอไปตั้งหลักก่อน ก่อนที่เราจะเริ่ม เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปอีก ว่าว่างหรือเปล่า ถ้าผมไม่ว่างนี่ขอไว้อาทิตย์หน้าแล้วกัน ทำคลิป ขี้เกียจทำคลิปมาก